สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อาจารย์สมม่อนชิโร่งวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขวิ่งบน ห้า ศูนย์ เลขชุดหวยพวง ศูนย์ สอง ห้า หก เก้า เลขชุดสามตัว เก้า ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ชุดสองตัว ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ ล่างให้วิ่งหกกับหนึ่ง ชุดสองตัวล่าง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ๊ฟองเบียร์ งวดวันที่สองพฤษภาคม ให้เลขเด่นเจ็ด ชุดสองตัว เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง ชุดสามตัว สอง เจ็ดหนึ่ง หนุ่มตาคลีงวดวันที่สองพฤษภาคม ให้วิ่งบนศูนย์ เลขชุดฟันธง ศูนย์สามหก ศูนย์หกสาม สามศูนย์หก สามหกศูนย์ หกศูนย์สาม หกสามศูนย์ ชุดรอง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สามศูนย์เจ็ด หกศูนย์ห้า ชุดเบิ้ล ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ